สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng News Update ในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งวันนี้ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันยังคงอ่อนตัวลงใกล้ระดับต่ำสุดในรอบหลายเดือน เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการปรับขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐในรอบ สาม สัปดาห์ และการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยตัวเลขการเปิดรับสมัครงานที่ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์และการจ้างงานที่พุ่งขึ้นเกินคาด บ่งชี้ว่าตลาดแรงงานของสหรัฐมีความแข็งแกร่งส่งผลต่อการคาดการณ์การลดวงเงินซื้อพันธบัตรตามมาตรการ คิว อี เร็วขึ้น ทั้งนี้เจ้าหน้าที่เฟดสหรัฐสองรายได้ชี้ถึงแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ในวันนี้นะคะ ติดตามวุฒิสภาสหรัฐจะโหวตร่างกฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานวงเงิน หนึ่งล้านล้านดอลลาร์ในวันนี้ตอนเวลาสี่ทุ่มตามเวลาไทยค่ะ ซึ่งคาดว่าวุฒิสภาจะลงมติผ่านร่างกฎหมายดังกล่าว และจากนั้นนะคะจะเริ่มอภิปรายร่างกฎหมายวงเงิน สามจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นแผนงบประมาณที่เป็นเป้าหมายหลักของพรรคเดโมแครต ซึ่งอาจส่งผลเป็นปัจจัยบวกต่อค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่า ทั้งนี้พรรคเดโมแครตได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับร่างกฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานวงเงิน สามจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ โดยเชื่อมั่นว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะเข้าสู่การพิจารณาทางกฎหมายในช่วงเวลาต่อไปของปีนี้ ในขณะที่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ได้มีการปรับเพิ่มการคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นสู่ระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากจากตัวเลขคาดการณ์เดิมที่ระดับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยการคาดการณ์ดังกล่าวอยู่บนสมมติฐานที่ว่าสภาคอนเกรสสหรัฐจะผ่านร่างกฎหมายการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน สำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำมีแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ที่อาจจะมีแรงเทขายทำกำไร โดยมีแนวต้านนะคะที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ และก็มีแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ส่วนสกุลเงินดอลลาร์นะคะ ก็ยังมีแนวโน้มแข็งค่า และค่าเงินบาทก็ยังคงอ่อนค่าค่ะ และทองคำแท่งในประเทศมีแนวรับ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท และแนวต้าน สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ แล้ววันนี้ค่ะหมดเวลา Hua Seng Heng News Update พบกันใหม่ค่ะ ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ